มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ้านสวนศศิภาจัดชุดมาให้ค่ะ วันนี้มีโปรพิเศษเลยนะคะ วันนี้จัดชุดมานะคะ ชุดหนึ่งมี4กระถางค่ะ ไม้อยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ ชุดหนึ่ง ชุดละ199 บาท พร้อมส่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะปลายทางหรือโอน ก็ชุดละ199 บาทนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูชุดที่1เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ชุดที่1นะคะ ต้นแรกคือจอมทัพนะคะ นี่นะคะ จอมทัพอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ นี่นะคะ จอมทัพ ต้นที่2คือทรัพย์เศรษฐีค่ะ ทรัพย์เศรษฐีกัดเม็ดแล้วนะคะ สวยงามมากเลยต้นที่3คือนาคราชค่ะ นาคราชตัวนี้เป็นนาคราชตัวเก่านะคะ ไม่ใช่บอนกาบนะคะ มีสีแดงแบบนี้แล้วก็ก้านเขียวแบบนี้เลยนะคะ กระถางต่อไปเป็นมนต์สวรรค์ค่ะ หน้าแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก ชุดที่1นะคะ 199 บาทรวมส่งให้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ชุดที่2นะคะ ชุดที่2ค่ะมีทั้งหมด4ต้นเช่นเดียวกันนะคะ ต้นนี้คือจอมทัพค่ะ ต้นนี้คือบับเบิ้ลนะคะ ต้นนี้คือราตรีประดับดาวค่ะ ต้นนี้สีขาวมีเม็ดแบบนี้คือหยาดเพชรนะคะ ชุดนี้ก็4ต้นนะคะ 199 บาทรวมส่งค่ะ ชุดต่อไปนะคะ ชุดต่อไป ชุดนี้ก็มี4กระถางเช่นเดียวกันนะคะ ชุดนี้เริ่มต้นด้วยต้นนี้นะคะ ฤาษีโคบุตรนะคะ นี่นะคะ ฤาษีโคบุตรสีแดงนะคะ ต่อไปคือนางฟ้าค่ะ ต้นนี้ผ่าจากพรหมพิมานนะคะ ต่อไปใบกลมๆแบบนี้คือ จังหวัดสงขลาค่ะ นี่นะคะ ใบกลมนะคะ ต้นต่อไปคือเทพเทวฤทธิ์แผงแดงค่ะ นี่นะคะ 4กระถางนี้นะคะ ชุดที่3ค่ะ ชุดนี้ก็ 199 บาทรวมส่งนะคะ มีปลายทางและโอนนะคะ ชุดต่อไปค่ะ ชุดที่4นะคะ ชุดที่4เริ่มต้นด้วยจอมทัพค่ะ จอมทัพแดงแบบนี้นะคะ และนางฟ้าที่ผ่าจากพรหมพิมานนะคะ ต้นต่อไปคือฉัตรชบานะคะ เป็นบอนกาบชมพูนะคะ บอนเก่าด้วย ต้นต่อไปเป็นใบกลมนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเดือนเมษานะคะ สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่4นะคะ 199 บาทค่ะ ชุดต่อไปกันเลยนะคะ ชุดต่อไปเป็นชุดที่ 5 ค่ะ ชุดที่ 5 มีทั้งหมด4กระถางเช่นเดียวกัน ต้นนี้มีชื่อว่าดุสิตธานีค่ะ ต้นที่ 2 คือมัคควานนะคะ ต้นที่ 3 คือขุมทองค่ะ ต้นที่ 4 คือสตรอเบอรี่นะคะ ทุกต้นอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่ 5 199 บาทรวมส่งนะคะ มีปลายทางและ โอนค่ะ ชุดที่ 6 นะคะ ชุดที่ 6 ได้แก่ต้นแรกคือ ลูกไม้นะคะ กระดูกดำนะคะ สวยมากเลย ต้นต่อไปคือองค์หญิงทอฝันค่ะ แดงๆเลยนะคะ ต้นต่อไปคือบับเบิ้ลค่ะ ต้นต่อไปคือสาวาลินนะคะ นี่นะคะ ชุดละ 199 บาท ชุดนี้ชุดที่ 6 นะคะ ชุดต่อไปค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่ 7 นะคะ เริ่มต้นกันด้วยเทวกรรมลังรักค่ะ ติดด่างนะคะ และกำแพงเงินค่ะ บาบูทองค่ะ พริกกับเกลือนะคะ ชุดนี้ชุดที่ 7 นะคะ ชุดที่ 8 ค่ะ ชุดที่ 8 เริ่มต้นด้วยกำแพงเงินนะคะ ฉัตรชบาค่ะ ต้นนี้คือสีเบญจรงค์นะคะ และต้นนี้ค่ะ ราชาวดีนะคะ นี่นะคะบอนลายปลาคาร์ฟนะคะ ชุดนี้ก็ 199 บาทเช่นเดียวกันค่ะ 199 บาทรวมส่งนะคะ ชุดนี้ชุดที่ 8 นะคะ เรามาดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ ชุดต่อไปเป็นชุดที่ 9 นะคะ ชุดที่ 9 เริ่มต้นด้วยจอมทัพ เดือนเมษา เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีติดด่างนิดนึงนะคะ แล้วก็องค์หญิงทอฝันค่ะ นี่นะคะ ชุดที่ 9 ค่ะ ชุดที่ 10 นะคะ ชุดนี้มีนางฟ้า สีบุรีรัมย์ เพชรราหู อึ่งสยามค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดที่ 10 ค่ะ วันนี้เรามีมาจัดชุดพิเศษ มีทั้งหมด 10 ชุดนะคะ ทุกชุด มี ไม่มีค่าส่งนะคะ ชุดละ 199 บาทค่ะ ไม่มีค่าส่งนะคะ เพราะว่า วันนี้เป็นโปรพิเศษค่ะ ส่งฟรีค่ะ ใครสนใจโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนศศิภานะคะ เดี๋ยวจะพาวันหลังนี้จะมีจัดโปรพิเศษสวยๆแบบไหน อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ รีบโทรมานะคะ มีแค่10ชุดเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ